สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะฮะเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงที่เที่ยงบ่ายๆแบบนี้หน่อยนะครับขอมาพูดถึงเนย์มาร์หน่อยนะครับนักเตะจอมลีลาครับโอ้โหหวังปิดท้ายปีครับ 2022 ในด้วยแชมป์โลกนะฮะ เนย์มาร์ครับผมซุปเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยตั้งเป้าหมายนะครับคว้าแชมป์โลก 2022 ให้ได้ในปลายปีนี้หลังอกหักในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับ เนย์มาร์ครับไม่สามารถพาทีมเปแอสเชเนี่ยไปถึงแชมป์ยุโรปได้ครับหลังแพ้ให้กับเรอัลมาดริดนะครับราชันชุดขาวที่กำลังเข้าชิงตอนนี้เนี่ยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับทำให้ฤดูกาลนี้เนี่ยมีเพียงแค่แชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสแค่นั้นนะครับที่ประดับบารมีเขาอยู่ แต่ในนามทีมชาติบราซิลเนี่ยดาวเตะจอมลีลาครับยังได้ลุ้นความสำเร็จในฟุตบอลโลก 2022 ที่รอบสุดท้ายจะมีขึ้นที่ประเทศกาตาร์ครับในปลายปีนี้ด้วยนะครับเข้มข้นแน่นอนนะสำหรับผมว่า เขาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าความฝันใหญ่สุดของผมเนี่ยก็คือฟุตบอลโลกในปีนี้นะครับผมต้องการเหลือเกินที่จะได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเนี่ยกับเปแอสเชครับแต่มันไม่ได้ครับผมต้องตกรอบไปนะครับ แต่ผมเนี่ยหวังว่าในปี 2022 นี้เนี่ยผมจะปิดท้ายด้วยตำแหน่งแชมป์โลกครับโอ้โหเนย์มาร์พูดแบบนั้นนะครับก็คือแชมป์กับฟุตบอลโลก 2022 กับบราซิลนะครับ เนย์มาร์อยากคว้าแชมป์โลกนะครับทุกคนคิดว่าไงกับข่าวนี้นะครับอาจจะเป็นจริงก็ได้นะสำหรับทัพแซมบ้าปีนี้ก็มาดุเหมือนกันนะครับในฟุตบอลโลกนะครับก็เขาตอนนี้ก็ได้แชมป์ลีกเอิงนะครับแต่เขาอยากได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกครับแต่เขาไม่ได้ครับโอ้โหตกรอบไปแล้วนะครับก็เจอเรอัลมาดริดไปนะครับวันนั้นพังไม่เป็นท่าเหมือนกันสำหรับเปแอสเชนัดนั้นนะฮะ โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ